ชื่อดาไฮก็เลยถอยชนผมแล้วว่าป้ายทะเบียนสวยไหมครับ แล้วก็ผมเดินเข้าไปว่า เอ้ยมึงเป็นอะไรอ่ะมึงเลื้อนอะไรเนี่ย แล้วก็ขับออกไปเลยฮะ อันนี้จบแล้วครับกากินังสองเคสเลย
บอลบอล อันนี้อันนี้คือผมผมถามแย่นะอันนี้คือเขาเขาใส่ชุดประชาชนเหรอวันนั้นอะ
ครับ ชุดประชาชนครับ ชุดประชาชน ที่เห็นในรถน่าจะเป็นชุดประชาชน แต่ว่าไม่ไม่รู้ใส่อะไรเกี่ยวกับไดมอนด์เฮดหรือเปล่าแบบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตั้ม
ปอกปืนอะไรเงี้ย
ฟังของ เอ็ม ดี ต่อกันแล้วของเราน่าประมาณนี้ใช่ปะบอลโดนไปสองรอบ
ใช่ครับ ประมาณนี้ครับ
ขอ เอ็ม ดี ที่ไม่ไม่รู้ว่าใครเล่าดิ
ของของผมก็
วินอมเราไปน้อง
ของผมอะผมขับรถอยู่แต่ผมไม่ได้สวนเลนนะเขาบอกว่าผมสวนเลนอะแล้วเขาก็ขับมาบัมผมแล้วเขาก็ด่าคุยอะไรล่ะ
อันนั้นน้องผมบอกว่า เรามาชนเขาไม่ใช่แล้วไม่ขอโทษไม่ใช่เหรอ
เรียกเรียกมาเจ้าตัวมาคุยเลยดีกว่าครับ
กำลังมากำลังมาพี่แรกละ
จนไม่ต้องคนไม่ขอโทษนี่ด่าคุยอะไรเลยเหรอครับเนี่ย สังคม
ไม่รู้ว่าของผมว่าภาพไม่ตรงหรือเปล่าไงเขาไม่บอกเลยเขามันเดินเขาขับมาบัมเลยว่าคุยอะไรล่ะ
ยากจัง
แต่ของพี่บอลนี่แม่งเต็มบบจริงนะของพี่บอลไหมเฮีย
คนคนชื่อดาเรือนนี่เอ้ยเป็นคนชื่อดาไฮนี่อยู่ไหมครับ
โหลไอโฟนเขามีอะไรกับนะเพื่อน
โอ้ยคนชื่อได้มันขับรถ
เสือก็พูดเกิน
พี่พี่ตอนรอแป๊บนะครับ
อ๋อ
ได้น้องได้ได้ได้
เสือก็
เอาเฮ้ยข้างหลังอะ
มาเลยมาเลยไม่มีใครว่ามึง
เบาเบา
เดี๋ยวโทรโทรให้แล้วครับพี่เดี๋ยวกำลังมาครับพี่
อ่าน้องชายพี่
โอ้อดแทงบาร์เลยเยอะ
เลยเลยไปพี่แป๊บนึงมันมายังไงอยู่ไหนแล้ววะจิน
กำกำลังโทรบอกว่ากำลังมาครับพี่
ไอ้เหี้ยในมุมผมอะผมสงสารเดมอนเฮดอยู่นะไหมเอาจริงๆอะแบบว่าคนคนเดียวอยากออกแก๊งแล้วทำให้แก๊งทั้งแก๊งมีปัญหาผมผมสงสารสงสารตั้มเลยนะผมพูดจริง
ดาไฮมึงมาเล่าทีละเรื่องดิไปเล่าให้เขาดิ
เอาของนี่ก่อนก็ได้กากินังก่อน มึงไปด่าเขาจริงไหม
ฟังก่อนมา
ไปพูด
มันไม่ได้ด่าครับพี่
เนี่ยเล่าไงเล่าเล่าเลยเล่าเลย
ก็ก็มันมีมันมีรถมาชนใช่ไหมพี่ตอนผมจกแคบอ่ะ
พวกมึงเงียบนะตอนเขาเล่าไม่ต้องพูดนะฟังให้เขาพูด
ก็เลย หน้าโรงพยาบาลบอกเจอไหมถ้าเจอบอกนั่นเองแล้วเขาก็ขับตามผมผมก็ไม่รู้เขาตามไหม
ไม่น่าใช่นะครับ ไม่น่าใช่นะ คุณบอกอะไรเปรี้ยวๆแท็กสีแดงคืออะไรครับเหมือนแบบ
นั่นแหละหมายถึงแท็กสีแดงอะพี่พี่พี่ไม่ได้ชนผมไม่ใช่เหรอ
ล้อหลอกเลย ใช่แต่เหมือนล้อหลอกไหมแล้วก็แบบขับหนีไปแล้วก็รอบสองผมมาดูป้ายทะเบียนเฉยๆทำไมถึงขับชนผมในกระดาษกลางครับ
ไม่ผมไม่ได้ชนนะพี่
ถอยชนคน อืม ตั้งใจเลย
ผมไม่ได้ตั้งใจนะพี่
มึงได้ทำเขาจริงเปล่า
ชนก็บอกว่าชนโกหกเพื่อ
คุยกันได้ของแบบเนี้ย
คนก็เห็นเป็นร้อย
เลยเลยมานี่นะน้อง
ไอ้ขอโทษเขาไปก็ได้
เห็นชนนะพี่
ขอตั้งค่าบ้านหน่อยครับผม
ได้เอาโทรไปก็ได้ได้
ขอขอโทษครับพี่
ไม่ได้ผมมองว่าเราพูดกันตรงๆก็ได้นะพูดตรงๆก็ได้ ถ้าแบบถ้าทำจริงๆหรือทำเพราะเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยคุยกันได้ผมผมก็พอรู้มาบ้างแล้ว ว่าดาไฮอาจจะทำแบบทำไปเพราะอะไรอย่างเงี้ยเราคุยตรงๆไหม
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเขาเลยพี่เขาไม่ได้ทำอะไรผมเลยยังไม่รู้จักเขาเลย
ผมก็ยังไม่ได้รู้จักคุณเหมือนกันแต่ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมคุณมาแบบพูดเหมือนพูดแซะหน้าโรงพยาบาลแล้วก็มาชน
ผมไม่ได้แซะพี่เลยพี่อ่ะผมผมโดนชนจริงๆพี่
ผม
เอาบอลคุยกันตั้มขอคุยหน่อยครับตั้มตั้มคือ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 ตัวเขาเขาอยากออกแก๊งเหรอผมเห็นคนในเดบอนเฮดพูดกันเมื่อกี้
อ๋อใช่ครับเหมือนเขาจะไปพักด้วยเหมือนน้องมันจะไป
แต่แต่แต่แบบว่าผมอันนี้ผมผมไม่ไม่ได้เข้าข้างคนในแก๊งด้วยนะแต่ว่าคนในแก๊งผมมันไม่มันมันมันไม่น่าโกหกหรอก
อ๋อผมเข้าใจผมเข้าใจ ผมก็รู้รู้อยู่ อันนี้นิสัยน้องมัน
ใช่คือคือผมมันยังไงยังไงก็ได้นะผมผมเข้าใจตั้มอยู่ถ้าเกิดอันเนี้ยมันมันเป็นเหตุที่ไม่ควรนะ
ก็เลยบอกให้มันขอโทษนี่ไง
อืมผมมองว่ามันมันเป็นเหตุที่ไม่ควรหรอกที่แบบว่าคนคนเดียวมาทำให้แก๊งซวยอะเพราะว่าตั้มก็ยังไม่อยากเล่นหรืออะไรเงี้ยถูกปะผมผมอันนี้ผมเข้าใจนะผมบอกก่อน
ใช่ เพ ผมคิดว่าทั้งหมดตรงนี้อาจจะยังไม่ได้อยากเล่น ถ้ายังไม่จบประมูล
ผมได้หมดอะของของแต่ตั้มตั้มว่าไงอะคือตั้มแบบว่าตั้มจะเอาเขาออกอยู่แล้วไหมถ้าถ้าจะเอาเขาออกอยู่แล้วอะผมผมโอเคนะ
ถ้าเรื่องเอาเขาออกไหมคือถ้าเกิด อันนี้พูดตรงๆ ถ้าถ้าจะตีก็ผมก็ไม่ได้ติด ใช่ ถ้าถ้าหมายถึงคุยกันตรงนั้นไม่รู้เรื่องอะนะ
อืมอืมอืมได้ครับได้ครับ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันตรงนั้นก่อน
ได้ครับได้ครับโอเคโอเคโอเค
จะ
เองได้ทำปะ
มันชนจริงพี่แต่ผมไม่ได้ตั้งใจพี่
อืมแล้วเองได้ขอโทษเขาไหม
ไม่ได้ขอโทษพี่
เออแล้วเองผิดเองต้องขอโทษไหมถ้าเองไม่ตั้งใจเองก็ขอโทษเขาไง
คือในมุมที่ผมไปคุยเมื่อกี้ผมแค่จะบอกเขาว่าเออผมไม่
ก็คือเองไม่ตั้งใจชน
ไม่ ไม่ได้อยากลุมสองหนึ่ง
ถูกไหม
ใช่
หรือแบบว่าอยากจะมาเล่นในอะไรแบบมามามาพลิกเหลี่ยมหยิบอะไรกันแบบ
ใน ภาพผมคือ ตั้งใจครับพี่เกตครับพี่
ตอนที่แบบไม่พร้อมอะไรอย่างงี้ที่ผมไปคุยกับตั้มเมื่อกี้นะ
สาระ
ไฮมึงฟังกูอย่างนี้นะเว้ย มึงมึงทำไหม กูก็เชื่อว่าเขาก็คงไม่ไม่นี่หรอก มึงทำมึงก็ขอโทษ แต่ถ้าเกิดเขาถ้ามึงขอโทษแล้วมันไม่เนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน มึงเข้าใจปะเวลาคุยอะไรอ่ะ มึงอย่ามาพูดเดือดเดือดด่าๆพูดมีอะไรพูดเลย มึงจะงึมงึมยิมยิมทำเหี้ยอะไรเนี่ย บ้าเหรอ เออมึงจะขอโทษก็ขอโทษ ไม่ขอโทษก็ไม่ขอโทษแค่นั้น เป็นไร
ขอขอโทษครับพี่ที่ที่ถอยไปชนครับ
เออ
พี่ตามรบกวนนึงครับพี่ถอนฐานนี่ครับพี่
มันไม่หายซีนคนมันเยอะ
อ๋อโอเค
พี่รักบอลพี่รักบอล
อืมส่วนบอลอ่า ถ้าน้องพี่มันขอโทษเราอ่ะ มัน
ครับพี่
บอลคิดว่าเป็นยังไงมั่ง
ก็ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไร อาจจะไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ แต่ภาพผมอะคือตั้งใจครับพี่เกตอันนี้แบบผมพูดจริงๆเลยผมไม่เคยมีปัญหาใครด้วย
อืมเข้าใจครับ
อันนี้จริง ๆ เลยครับพี่
งั้นอันนี้ผมขอโทษแทนน้องมันด้วยแล้วกันครับ
ไม่โอเคครับโอเคครับ ไม่เป็นไรครับพี่ตั้มน่าจะ ไม่เป็นไรเนาะพี่หมึกใช่ไหมครับพี่
แล้ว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 แต่บอลเลยครับ ยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้ แต่ถ้าเกิดบอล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 เลือกที่จะรับอ่ะก็โอเคแล้วมันก็ดีแล้ว
เออไม่มีอะไรหรอกเถอะไอ้เหี้ยกูไอ้แค่เอาตรงกูขอกูขอโทษได้ไหมเฮไปเป็นสิบรอบอ่ะพูดถูกไหมเกือบสิบรอบพูดถูกไหม
ซีนซีนเวลาเมาอย่าเหลือนซีนมึงมึงไม่มีส่งนะเนี่ยไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงปาดไปมึงปาดไป
ไอ้เหี้ยตอนกูผิดกูขอโทษได้ไหมเฮกูขอโทษถูกปะล่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้สั่งสมหรือเหล้าขาว
พี่ซีนพี่เป็นไรเนี่ยพี่
อันนี้สั่งสม
เงียบไปแล้วเงียบไปแล้วเงียบไปแล้วซีนเงียบไปแล้ว
เหี้ยคนเมืองเดียวกันเหี้ยมาตีกันทำไมวะโถ่
โคตรเหลือนเลย
ดูกัญชาด้วย
โอเคโอเคครับตั้มโอเคครับตั้ม
ก็ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วย
จากที่นั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะมันน้องขอโทษไปแล้ว
ครับไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรครับพี่เกตไม่เป็นไร
เจ้าของ SMD ว่าไงพี่ต๊อด
อ่ะเราขยับเราขยับให้เขานะ
พี่เป็นแชมป์ อี เอส พี นะพี่ซีนคีปหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่จะแทงพี่ซีน
ใจเย็นครับ
พี่ซีนเลือนเลือนจัดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยควยไอ้เหี้ยเวลากูออกจากร้านเหล้ามาไม่คิ้วกูเมาไอ้เหี้ย
เอามาเอามา
ใจเย็นพี่
พี่ต๊อดว่าไง
โอ้ยไอ้เหี้ยพี่แกเล่าผม
ไอ้พี่น้องเราดิ
ไม่ผมไม่รู้ว่าผมไปชนหรือเปล่าผมน่าจะภาพไม่ตรงหรือเปล่าแล้วเขาก็ขับมาบัมผม ผมไม่รู้ไง
ไอ้ดาหายเล่าดีเรื่องนี้
ไม่อยากให้มันพูดนะไอ้ซีน
ขับสวนเลนมาพี่เขามาชนผมปิวเลยผมก็เลยขับขับไปแล้วเขาก็ขับรถหนีพี่ผมก็เลยถามว่าชนทำควยอะไรแค่นั้นแล้วเขาขับรถหนี
มึงขับมึงขับสวนเลนป่ะพี่น้อง
ไม่รู้เหมือนกันพี่
มาอีก
ไม่ไม่น่าจะสวนไม่สวนนะพี่ผมว่าผมไม่สวนนะ
แต่เขารู้อยู่แล้วว่าชนอ่ะเขาขับหนีอะพี่ผมผมก็เลยตามแต่ผมไม่รู้ว่าเป็น
ก็ก็แค่ถามว่าชนไม่ขอโทษเลยเหรออะไรประมาณนี้ทำไมต้องคุยอะไรด้วย
เขาหนีอะผมผมเลยไม่ได้ถามอะเลยเลยด่าไปก่อนแค่นั้นเองไงพี่
แล้วด่าทำไมครับ ผมผม
ผมไม่รู้
หายไม่ต้องแล้วหายไม่ต้องอ่าพี่ต๊อดว่าไงครับพี่
เออ
ก็น้องพี่ขับผิดน้องผม
น้องน้องผมยืนยันว่าน้องผมไม่ได้ขับผิดอ่ะ
พี่พี่
แล้วไงต่อ
พี่ไม่ได้เป็นบอสตอนนี้
ไม่ต้องไม่ต้องพูดแล้วไม่เป็นไร
ตอนนี้
ไม่ต้องพูดแล้ว
บอสคือเป็นบอสเขือดิ
น้องผมก็บอกว่าน้องผมไม่ได้ขับผิดอ่ะ
แล้ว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 พี่ต๊อดจะเอาอะไร
ครับบอล
พี่มึกครับ พี่มึกมาในแป๊บนึงพี่
บอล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 อ่านข้างนอกแล้วบอลจะเข้าใจหมดเลย
เอาแป๊บนึงนะครับพี่
เอาเอาคำขอโทษให้ได้ปะ
ผมดูแป๊บ
น้องผมไม่ได้ผิดอะมันก็ขอโทษได้นะ แต่ว่าฝั่งฝั่งน้องเขือก็ต้องขอโทษด้วยเหมือนกัน
เอ้าน้องผมทำอะไรผิดอ่ะน้องผมทำอะไรผิด
ก็ขับผิดไง
พี่เอางี้ผมมาเป็นคนโดนโดนชนพี่ไอเนี่ยมันในในตัวบาร์มันไม่มีเลนนะพี่แล้วผมก็ชิดขวาด้วยนะตอนออกอะ
ป้าพี่
ถ้าถ้ามันจะแบ่งเป็นสองเลน
มันงั้นถ้าเกิดมันมันมันไม่มีเลนชนกัน
ไม่ใช่พี่ชนชนไม่ใช่ครับชนชนตรงไอ้ทางทางไปทางไปทางธนาคารกลางพี่น้ำพุอ่ะ
หรือเปล่า
พี่มึกครับพี่
เขาเขาขับ
ครับบอล
นี่มาเลยพี่สวนเลนมาเลย
นั่นก็ไม่ใช่ผมนะ
แล้วผมก็เลยตามไปถึงนู่น
ธนาคารกลางก็ไม่ใช่ผมนะเพราะชน
แท็กแท็กสีขาวครับที่มีติ๊กเกอร์อะ
เอ้าแล้วสรุปอันนี้คุยกันนี่ถูกคนถูก
หลังประมูลผมเอาสุดนะพี่ใช่ไหม
ยังไงเนี่ยคุยคุย
ไม่เป็นไรแต่ว่าแต่ว่าต้องเป็นเรื่องใหม่นะบอลถ้าเรื่องนี้เราเราจบไปเขาเราจบจริงๆเราเรารู้ผู้ชายอยู่แล้ว
รู้ครับใช่ครับ
โอเคโอเคโอเค
ตามนั้นครับพี่มึก
ได้ครับ
ก็ไล่ตามเลยแล้วเขาก็หนีไปเลยผมก็ไม่ได้สนใจก็เลยไปโรงพยาบาล
ด่าควยมั่วเลยเหรอ
ไม่ มันอยู่แก๊งใหญ่แล้วมันมีพลังเหรอครับพี่
ใช่ใช่มีพลัง
อ๋อมีพลังเหรอ
พลังเยอะเหรอ
พวกนี้พวกนี้เป็นสภาก็ได้ครับเล่นก็ได้ครับ
ได้ได้ครับพี่
ตามได้ครับได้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 
เดี๋ยววันนี้เจอสภาก็ได้ครับ
ได้ครับ
โอ้
ได้ครับ
มีเรื่องอีกแล้วยังอดแทงบาร์เลย
ใช่อดแทงบาร์อะไรเนี่ย
เรียบร้อย
แทงวันเลยว่ะ
แทงได้ครับ
เอ้ยหลุยมึงบอกสามอีกแล้วเหรอ
พลังเหมือนกัน
กูดูหนังให้แอนโลอะไอ้เหี้ย
อะไร
ต้องตีโอยา
จะตีกัน
เอาแยะเอาแยะเอาแยะไอ้เหี้ยนี่ใครให้มันพูดขึ้นมาวะ
ผมจูผมจูแล้วพี่ก็จบแล้ว
จะหลุดว่ะ
ไม่พี่ผมขอร้องอย่าตีกันเลยเชื่อผมดิเอาจริง
โอ้โหไอ้เหี้ยที่หลังอย่าไปแดกนะเหล้าไอ้สัตว์
ไม่ไอ้แค่อะไรจะตีกันทำไมวะโอ้
เออเล่นไปเลย
เปิดเปิด
ชิว
เปิดเลยไหม
ไม่ได้กลัว
รับซื้อกระสุนร้อยแม็กห้าสิบแม็ก
ก่อนก่อนค่อยเล่าก่อนเล่าเล่าเล่าทีหลัง
ห้าสิบแม็กมีใครขายไหมพี่ห้าสิบแม็ก
ทำไมมันมันมันแอคอีกแล้วอ่ะไอไอแก๊งเฮียเนี่ยแอคอีกแล้ว
เจ็บตัวเลยเหรอหลุย
ใช่พี่มันมันเสี่ยวพี่
พี่ต่อซื้อซื้อ
ไอโบไอโบโบ
มีกล่องอาวุธป่ะน้องเหมาหมดเลย
เอาเท่าไหร่พี่เอาเท่าไหร่กล่องติวเอาเท่าไหร่
เหมาหม ดเลยมีเท่าไหร่เหมาเหมาหมดเลยน้อง
มามาซื้อมา
ทำเรื่อย
โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถามโบยแป๊บนึงน่าน่าน่าจะมีสี่ห้าหกร้อยอยู่
พี่ตอนมีเอาไปเบไหมผมมีสองอัน
ๆพี่ต่อซื้อไวเบให้หน่อยจะขึ้นไม้ได้แล้วซื้อไวเบให้หน่อย
ไม่เอางี้ไหม
ดิมันก็เอาเงินแก๊งซื้อก่อน
โอเคผมรู้มือพี่ต๊อดพี่ต๊อดไม่เคลียร์อยู่แล้วไม่คุยไม่เคลียร์มีแต่เด็ดปีกอยู่แล้ว
เออเล่น กูกูอยากเล่นอยู่แล้ว
รู้แล้วรู้รู้มือพี่รู้มือไม่คุยไม่เคลียร์มีแต่เด็ดปีกอยู่แล้ว
ครับพี่
มีกระสุนขายให้พี่ไหมครับ
กระสุนแบบสาระเลยวันนี้ผมไปทำทานกันมาพี่ไม่มีว่ะไม่มีจริงๆถ้ามีอยากช่วยอยู่
ไม่เอาเอาไม่เอาตรงนะก่อนพี่ตีพรุ่งนี้ผมแนะนำให้พี่รวมสล็อตทุกคนแล้วก็ไปทำกระสุน รอบหนึ่งอาจจะได้สักห้าสิบแม็กร้อยแม็กก็ได้อยู่
ว่าแต่ตรงนี้ใครมีข้าว
เออแต่แต่
ไม่จริงอันอันไม่อันนี้จริงจังนะเพราะว่าหาหาซื้อตอนนี้คือคนมันไม่ค่อยมีขายง่ายๆพี่แล้วมันก็แพงด้วยผมแนะนำให้พี่รวมสล็อตทุกคนไปไปทำน่าจะง่าย
โอเคโอเค
ได้ครับ
ได้พี่
ใครมีใครมีข้าวไหมครับพี่
แล้วมันของของทำแต่ละคนมันมีอยู่แล้ว stone slab อะ
เลขสามหนึ่งเก้าครับ
ครับกูว่าดิอาวุธ tier สองเต็ม อันนี้ของพี่มันมันเห็นโบมั้งมีอาวุธ tier หนึ่งเจ็ดแปดเก้าคน
กับแรงนะพี่ปะ
กับแรนด้วยป่ะไม่มีอะไรหรอกเรา
กับอะไรไอ้เหี้ยว่าดูเชิงเขาก่อนดี
ไปชวนทุกคนแต่ไม่ชวนป้าไอ้เหี้ยงอนจัด
หัวเขียวครับ
เว้ย
เป็นตลออาสา
ไอ้เหี้ยชวนทุกคนแต่ไม่ชวนป้ามันกลับไอ้เหี้ยชวนทุกคนกลับแลนด์แต่ไม่ชวนป้ามันกลับ
พี่เมื่อกี้เราไปเบลล่างนะ
แค่นี้ก็รู้แล้วนะฟาว
พี่กับแรงพี่กับแรงกับแรง
แค่นี้ก็รู้แล้วนะชวนทุกคนแต่ไม่ชวนป้ากลับอ่ะดูดิ
รวมบ้านดิ
ไอพี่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 หน่อยพี่
ไปเคลียร์คนก่อน
แค่นี้ก็รู้แล้วว่ะเหี้ยโคตรน้อยใจเลย
คนมีอาวุธ tier หนึ่ง
แล้วก็ไม่มีคนตามง้อด้วยไอ้เหี้ย
เอ็ม จี ไหน เอ็ม จี เอ้ย เอ็ม ดี
ฮัลโหลฮัลโหลสองได้ยินไหม
ไปไปไปส่งหน่อยไปส่งหน่อยไปส่งหน่อย
ผมว่าเราไปเก็บพี่มาก็ผมหน่อยมาผมหน่อย
ไปส่งบ้านบ้านบ้าน
ไอ้หัวเขียว
ครับพี่
ไอ้ลองคอนี่นะเดคอ
ผมต้องมานอนขำ